เอาล่ะทุกคนถึงเวลาเรียนภาษาจีนกันแล้วนะ
แล้วเริ่มอ่านภาษาจีนก่อนนะคะ อ่านภาษาจีนรอบหนึ่งก่อนนะคะ
爷爷的头发为什么会变白？爷爷过70岁生日，宝宝画了一张贺卡，贺卡上的爷爷头发还是黑黑的。爷爷笑着说：“我年
我年轻
轻时
时
头发里的黑色素很多，就是这样黑黑的。
随
随着年龄的增加，头发里的黑色素越来越少，头发也就越来越白啦。
明白他讲什么吗？รู้จักความหมายไหมพี่เอสเตอร์รู้หรือเปล่านะเย่เย่อะไรคือเย่เย่
คุณตา คุณปู่
คุณปู่นะคะเย่เย่คือคุณปู่的头发爷爷的头发หมายความว่าอะไรคะ
ผมของคุณปู่
为什么会变白
ทำไมถึงกลายเป็นสีขาว
แต่ว่าคนไทยไม่บอกว่าเป็นสีขาวผมหงอกนะคะทำไมผมหงอก爷爷过70岁生日หมายความว่าอะไร
ผมหงอก ถึงคุณตาอายุถึง70
แล้ว生日อ่ะ <laughs> 生日คือวันเกิด
วันเกิด
ต้องบอกว่าคุณปู่อะไรวันเกิดอายุ70นะใช่ไหม宝宝画了一张贺卡
หลานวาดการ์ดแผ่นหนึ่งให้
ใช่เพราะว่าอันนี้คือเย่เย่คือว่าปู่ใช่ไหมแล้วเป่าเป้าอยู่ที่นี่คนไทยต้องแปลว่า
หลาน
หลานใช่ไหมแต่อะไรแต่ว่าก่อนหน้านี้เราก็แปลเป็นอะไร
ลูก
ลูกเพราะว่าเขาคู่กับอะไร
พ่อแม่
คู่กับพ่อแม่ก็เลยต้องแปลเป็นว่าลูกนะคะแต่ในภาษาจีนเป่าเป้าก็คือว่าเด็กน้อยที่ยังไม่ได้ไปเรียนนะคะไปโรงเรียนนะก็เรียกเป็นเป่าเป้าหมดเลยไม่แบ่งว่าคือผู้ชายหรือผู้หญิงนะฮะโอเค贺卡上的爷爷หมายความว่าอะไร
เด็กน้อย คุณปู่บนการ์ดนั้น
อ่า 头发还是黑黑的
ผมยังดำอยู่
爷爷笑着说
คุณปู่หัวเราะแล้วพูดว่า
我年轻时อะไรคือ年轻อ่ะ
สมัยยังวัยรุ่น
เมื่อคุณปู่ยัง
เมื่ อปู่ยังวัยรุ่น
头发里的黑色素很多อะไรคือ黑色素
เมลานิน
ฮะมีลานิง
เม็ดสีอ่ะ
<laughs> ไม่สีสิไม่สีอะไรอ่ะไม่สี ไม่สีตามนะอย่างเยอะอยู่นะคะโอเค头发里的黑色素很多หมายความว่าอะไรคะ
เม็ดสีในผมยังมีเยอะอยู่
很多ก็คือมีเยอะนะคะ就是这样黑黑的
ก็ดำแบบนี้แหละ
随着年龄的增加增加หมายความว่าอะไรเพิ่มขึ้นใช่ไหม
เมื่ออายุเพิ่มขึ้น
ก็คือ年龄คืออายุ ตามอายุที่เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วอะไร头发里的黑色素越来越少
เม็ดสีในผมก็ยิ่งมายิ่งน้อยลง
越来越少ก็คือยิ่งมายิ่งน้อยลงนะคะ แล้ว头发也就越来越白啦
ผมก็ยิ่งมายิ่งขาวไงล่ะ
ก็คือ越来越白ก็คือยิ่งมายิ่งอะไร
ผมหงอก
<laughs> ใช่ <laughs> ไม่ใช่ยิ่งขาวนะคะ白是จริงๆแล้วเราก็คือว่าสีขาวนี่แหละแต่ว่าคนไทยเขา พูดถึง อะไรนะผมใช่ไหมเขาไม่พูดว่าสีขาวต้องเป็นอะไรผมอะไรผม
ผมหงอก
หงอก โอเค ก็ความหมายประมาณแค่นี้นะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ รับรู้ <laughs> คิดไม่ทัน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย